นู่นนี่นั่นกับผัวหนู
อืม
สารพัดดูถูกหนูเนี่ย
อืม
เออ มันบอกว่าทางนี้ก็มีหลักฐานหลักฐานมึงนะไม่เท่าหลักฐานกูหรอกของกูเยอะกว่ามึงอีกอืม
เออ
นั่นแหละ
อืม นายเนาะ
แม้แต่คลิปเสียงมันข่มขู่จะฆ่าหนูก็มี
อืม
ถ้าคุณตำรวจถ้าถ้ามันจะแจ้งความหนูจะแจ้งแล้วหนูจะเอาคลิปให้คุณตำรวจดู
อืม
คุณตำรวจจะเอายังไง อืม
เอออืม
พร้อมทนายเป็นพยานให้เขาบอก
อืม อืม สิคือว่าเปิดให้มันฟัง อันนี้เนี่ ย
Schatz, ich fahre einmal an Daniel, ne?
ยะคือ
บเปิด
อืม ว่าเปิดให้มันฟังมันสิได้หู
มันว่ามันสิยอมคว่ำมันเป็น
บ่
มันว่ามันสิยอมมันว่านั่นสิยอมคว่ำมันว่า
อืม อ๋ออ๋อเป็นคน
อ้าว ถ้ายอมแล้วก็สิบ่เปิดก็บ่ต้องเบิ่ง
เออ
แต่ว่าหลักฐานนี่สิเก็บไว้ฮอดมือตายบ่ลบมันว่าจังซี้
อืม สิไปอั่นสิไปแจ้งความเขาโดนเขาแจ้งขึ้นหยิดซีรีเลยติ <laughs> ว่า
มันบอกตำรวจนะดิ
เออ
ว่ามันแจ้งความหรือยังน่ะคุณตำรวจรับแจ้งความหรือยังมันถามมัน
อืม
เออ เขาเขารับแจ้งความหรือยังคุณตำรวจรับแจ้งความเขาหรือยังมันถามไม่ไม่ไม่ผมยังไม่รับแจ้งความเอาถ้ามันแจ้งความหนูจะได้แจ้งจับและหลักฐานอยู่กับมึงเพียบ
เออ เออ
อืม
อืม
เพื่อนสมุนมันทั้งหลายน่ะที่มันด่าหนูมาเป็นปีๆน่ะเพียบเลยแหละมันไม่ได้ด่าธรรมดาด้วยมันจะมาฆ่าด้วยนะ
อืม
เออ
อืม
อืม ว้าวใส่มันนะ
อืม เออ
จะเอายังไงเอาโทรบอกโทรคุยกันแต่กับตำรวจเลย
เออ
เออ อันจะมาไหมครับเอามาเลือกมารอนั่นแหละอืมให้มันรอนั่นแหละลูกนอนอยู่ ลูกตื่นเมื่อไหร่พวกเราจะไปเออ
เออ
ไม่ใช่ธุระ
เออ
จะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ เออ
เอออืม
ว่าองศิแล้วใส่ตำรวจครับครับครับเดี๋ยวจะรอนะครับเออรอไปเลยสองชั่วโมงเขาบอกเลย
อืม
เออ
อืมทนายเนาะอืมพี่ก็เห็นอยู่เห็นเขาไปเม่นเห็นนั่นยายสาลี่อันลงอันลงคลิปอยู่อีหยังคือว่าหมายสอกหมายสารคือจังว่าสารใบสองใบห่วยคนมันมีสารหอดสองใบไปหามันคือสิมามีความสุขสร้างบ้านสร้างเฮียนมันเมียนบ่ซั่นดอกอืมก็เว้าไปถ่วน
ศาลนี่ยังของมัน
จักจักว่าใบสารจักว่าใบอีหยังเห็นเขาเว้าอืม
ศาลพระภูมิใบศาลพระภูมิอีซาลีนะส่งให้มนนะ
เออเห็นเขาเว้าเห็นบ่เห็นเขาเว้าว่าอันอันส่งสารไปหาม่นนั่นนะเห็นเขาเม่นกันนั่นนะเออ
นี่เราใส่ ใช่แหละคือประธานมันแหละใบฝากให้ก่อน
เออวันนี้พี่ก็เลยว่าเอากันมีอันมีสารหอดสองใบมันมาสิอันคนมันอยู่บ่ได้ดอกใบเดียวมันก็สิตายแล้วเนาะม่นกันเป็นของเอกสารมาเนาะอันนี้หอดสองใบมันสิบ่ขุดขี้ตมฝังเจ้าของโลดติ อืม
แมน
อืม
ศาลนี่หยังบ่ย่านศาลเด้งหาเจ้าของ
อืม <laughs> ได้อยากหัวเนาะพี่ละเงึดหลาย
ให้เป็นระหว่าง ให้มันเฮ็ดเฮาก่อนเฮาอยู่เฉยๆเราอะ
อืมอืม
เออ ให้มันเฮ็ดเฮาก่อนให้มันแจ้งแล้วเฮาก็จัดการมันทีหลังเลย
อืม อืม
เออ
ทนายเนาะ
นั่นแหละ
นั่นแหละอยู่เฉยๆบ่ต้องไปยุ่งกับเขาดอกมุ่น แล้วครอบครัวเฮาไป
โอ้ถ้ายังมายุ่งอีกบ่ได้นะพี่น้อยอีกับมนต์นี่แน่นอน
อืม
อืม
เพราะว่าเฮาก็มีของเฮาเด็ดคือกันแหม
เบิ่งก็อีซาลี่มันสิเสียบ่เงินค่าปรับให้น่ะมันมาเฮ็ดให้มนต์เสียหาย
โอ้ยบ่ได้สิไปเสียให้อยู่หั่นอืม
เออ เออ พี่พี่พี่แหม่มมันรักทานเทียบกับพี่เนี่ยพี่แหม่ม
อืม
อืม
อันนายเนาะ
เต็มเลย
อืม
พี่แหม่มเราเอาไว้ให้มนน่ะเต็มเลยน้องมน
อืม
ต้องการเมื่อไหร่บอกพี่เราบอก
อืม
อืม คลิปเสียงเราก็ดูดมาให้เต็มอยู่อืม
อืมอันนายเนาะ สิไปเว้าทั่วทีบทั่วแดนตัวเนาะจะเว้ากับผู้ใดแน่แล้วสิไปข่มขู่ไปยิ่งไปเยิ่งเขาเนาะถ้าอยากหัวเนาะ อืมจังซี่ก็จะกล้าไปเอาเรื่องเขาเป็นผีพี่
จักมันทำใดเนาะมันจังสิกล้ามาเหยียบพอดินคน
อืม อืม
เออ
มันเป็นผีนะ
แค่มันรู้ว่ามันถ้ามันถ้ามันแน่จริงมันคือมันจอดรถลงมาเลย มันไปขี่เซิร์ชเบิ่งอีหยังขี่ซาซา
อืม
เออ
ไปไปบ่ได้อันเดี๋ยวไปบ่ได้แจ้งความซ้ำติ
เซิร์ชเบิ่งอีหยัง
<laughs> แต่อยากหัวเนาะ
เออไปเบิ่งซื่อๆมาเบิ่งลาดเล่าซื่อว่ามันอยู่สวนบอมันเห็นหยังบ่เออมันไปถ่ายคลิปพอดีบัดนี้
อืม อืม
เออ มันเบิ่งเลยว่าผู้ใดมันบ้าดีบ่ดีมันยังบอกไอ้เพชรรถคันนี้ฮะ จักผู้ใดผู้หนึ่งเด้อจำมันจำไว้เลยเออ
อืม
จักผู้ใดผู้หนึ่งบ่ฮู้ เพราะว่า ก่อนหน้าอีพรสวรรค์สิมาประมาณสองวัน สวัสดีค่ะ